กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็หยิบยกนะครับการวิเคราะห์นะครับฟุตบอลฟากฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ครับก็เป็นคู่ระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับคู่นี้ก็ฟาดแข้งกันตี 3ตรงนะครับก็ค่อนข้างที่จะดึกกันสักหน่อยนะครับแต่ถ้าว่าใครนะครับที่นอนดึกนะครับหรือเป็นแฟนบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ห้ามพลาดครับคู่นี้ตีก็มองว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่สนุกและสุดมันอีกคู่หนึ่งเลยมาครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงคู่นี้กันก่อนเลยครับคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นจริงครับดูฝั่งของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้ก็นำมาโดยผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสครับโรจิตเรบิสนะครับวัย 49 ปีครับเขาก็คุมทัพแมวดำมาแล้วนะครับ70 เกมเก็บชนะได้ 30 นะครับเสมอไป 19พ่ายแพ้ไป 21 เกมนะครับอัตราการชนะของเขาเนี่ยอยู่ที่ 42% นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นฤดูกาลที่ 2 ของเขานะครับสำหรับการคุมทีมซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้ครับเขาจะมาระบบนะครับ 5-4-1 นะครับโดยผู้รักษาประตูครับใช้ด้านของโรบินโฟนะครับ3แนวรับครับใช้ด้านของบัลลัสยืนตรงกลางนะครับเกทูด้ายืนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มูกิเอเล่ยืนฝั่งขวานะครับวินแบ็กฝั่งซ้ายครับใช้ด้านของเรนินโดครับส่วนฝั่งขวาใช้ด้านของไทฮุมนะครับสองกลางครับใช้ทางด้านของกรานิตชากล้านะครับยืนคู่กับโนอาซาติกีนะครับและปีกซ้ายครับใช้ทางด้านของเอนโซเรเฟนะครับปีกขวาใช้ทางด้านของตาโอเร่และกองหน้าตัวเป้าใช้ทางด้านของอิชิดอร์นะครับก็ถือว่าจัดทัพมาค่อนข้างที่เต็มรูปแบบเลยเดียวครับฝั่งของแมวดำนะครับแต่ว่าผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับหรือไม่พร้อมใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างยาวเหยียดเลยนะครับก็มีในรายชื่อของฮาบิบดิยาร่าครับกระดูกน่องหักเช็คฟิตตอนนี้ได้ 39% นะครับคนหนึ่งเป็นทางด้านของอาเรเช่ครับอาการบาดเจ็บที่ไหล่นะครับตอนนี้ยังไม่มีความฟิตเลยคนนึงครับเป็นด้านของมุนเดิลนะครับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีความฟิตเช่นเดียวกันก็นะครับเป็นด้านของริโอเยลเดนะครับอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างไร้แรงนะครับและตอนนี้ครับยังไม่สามารถเรียกความฟิตได้เลยนะครับและคนท้ายครับเป็นด้านของเดนิสเซอร์กินนะครับอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับคนนี้ก็รอเรียกความฟิตอยู่นะครับก็ถือว่านะครับมีผู้เล่นที่เป็นตัวหลักตัวสำคัญเนี่ยก็ประมาณ1คน2คนเท่านั้นนะครับมีทั้งด้านของดิอาร่ากับอาเรเชนั่นแหละครับก็ถือว่า line up ที่จัดทัพลงมานี่ครับก็ยังคงมีตัวหลักตัวแกนกลางสำคัญอยู่ครับอย่างกรานิตชาก้านี่แหละครับก็ถือว่าเป็นตัวเก่าตัวประสบการณ์เลยเคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกครับกับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับและเคยไปคว้าแชมป์นะครับแบบไร้พ่ายเลยนะครับภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซที่ไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับต่อไปครับเราดูฝั่งทีมเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันบ้างครับทอฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันครับก็นำโดยผู้จัดการทีมนะครับชาวสกอตแลนด์นะครับเดวิดมอยส์นะครับวัย 62 ปีเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ครับเขาก็รับงานคุมทอฟฟี่ไปแล้ว 555 เกมนะครับก็ต้อง5เลยเก็บชนะได้ 230 เกมนะครับเสมอไป 150 เกมพ่ายแพ้ไป 175 เกมนะครับอัตราการชนะของเขาเนี่ยอยู่ที่ 41% เท่านั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆค่อนข้างไปทางแย่นะครับสำหรับเดวิดมอยส์นะครับในการคุมเอเวอร์ตันนะครับวันนี้ครับเขานำทัพทอฟฟี่นะครับบุกมาเยือนแมวดำนะครับด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูครับเชงด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับซีนรับครับเชงด้านของโมโคเรนโคครับยืนแบ็กซ้ายนะครับแจ็คโอไบอันยืนแบ็กขวาครับเจมส์ทากอฟสกี้ยืนกับไมเคิลคีดนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแผงกลางครับใช้อิสราเอลนาเกนะครับยืนคู่กับเจมส์การ์เนอร์นะครับสามตัวรุกครับใช้ด้านของดิวรี่ฮอลนะครับยืนตรงกลางแจ็คกิลิกครับยืนปีกซ้ายแล้วก็เอดีเยนะครับยืนปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าเช้งด้านของเบโตนะครับวันนี้ก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบเลยนะครับฝักฝั่งของเดวิดบอยเอเวอร์ตันครับส่วนผู้ที่มีการบาดเจ็บหรือไม่พร้อมใช้งานนะครับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเจ้าหนูดาวรุ่งนะครับแนวรับอย่างจอร์นเบดเวตนะครับอาการเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับตรงนี้ยังไม่มีความฟิตเลยนะครับพูดกันตามตรงว่าเจ้าหนูเบดเวตเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึงกระทั่งเรอัลมาดริดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้ง2ทีมนี้กันครับเช็คฟอร์มนักเตะกันหน่อยครับดูฝั่งของแมวดำก่อนเลยนะครับก็นำโด่งมาโดยกองหน้าตัวเป้าของทีมครับอิชิดอร์นะครับทำไปแล้ว4ประตูครับสถิตินี้ตียิบยกเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะครับเรามาครับเป็นหน้าของกรานิตชากาครับทำไปแล้ว3แอสซิสต์ครับมาเริ่มต้นกับแมวดำในฤดูกาลนี้ครับถือว่าเริ่มต้นได้สวยงามเลยนะครับสำหรับกรานิตชากาเรามาครับเป็นทางด้านของชัดเปียดครับทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์และคนท้ายฝั่งของแมวดำเจ้าบ้านครับเป็นหน้าของอันเดเรเต้ครับทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์ครับส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับทอฟฟี่สีเงินครับก็นำมาโดยครับแจ็คกิลลิตครับทำไปแล้ว1ประตู4แอสซิสต์ครับตั้งแต่ย้ายแบบยืมตัวมาฤดูกาลนี้ครับให้กับทอฟฟี่นะครับจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ถือว่าได้กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวรุกทีมชาติอังกฤษคนนี้ครับเรามาครับเป็นตัวจี๊ดฝั่งขวานะครับเอดิเยนะครับทำไปแล้ว3ประตู1แอสซิสต์ครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่แจ้งเกิดของเขาเลยเรามาครับเป็นกองกลางตัวรุกของทีมนะครับเดวิดฮอลนะครับทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์และคนท้ายครับเป็นอดีตลูกหม้อของปีศาจแดงนะครับเจมส์การ์เนอร์นะครับทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์เช่นกันอัตราเฉลี่ยการทำประตูและแอสซิสต์เนี่ยฝั่งของเจ้าบ้านจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการทำประตูแต่ว่าแอสซิสต์เนี่ยก็ต้องหยิบยกให้ฝั่งของเอเวอร์ตันเลยครับที่มีแจ็คกิลลิตเนี่ยที่นำโด่งและถือว่าน่าจะเป็นตัวที่แบกความหวังไว้ได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้ครับต่อไปครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันต่อครับอันดับตารางคะแนนครับดูฝั่งของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับซันเดอร์แลนด์ครับเราเล่นไป9เกมเก็บชนะได้5นะครับเสมอไป2พ่ายแพ้ไป2นะครับทำได้11ประตูเสีย7ประตูครับลูกต่างประตูได้เสียเนี่ยบวก4ลูกและตอนนี้ครับเขามี17แต้มและอยู่อันดับ7ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าเริ่มต้นมานะครับฤดูกาลนี้ตั้งแต่เลื่อนชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือว่าทำได้ดีจัดๆเลยนะครับสำหรับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับวิเคราะห์กันเลยครับเล่นไป9เกมเนี่ยทำได้11ประตูเฉลี่ยแล้วนะครับก็มีลูกกว่าๆต่อเกมและเสียไป7ประตูเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับมีคลีนชีทให้เห็น2เกมกันเลยเดียวไม่ธรรมดานะครับเกมรับดีนะครับเกมรุกโอเคตัวฝั่งของทีมเยือนครับทอฟฟี่สีเงินครับลงเล่นไป9เกมเท่ากันเก็บชนะได้3เสมอไป2พ่ายแพ้ไป4นะครับทำได้9ประตูเสีย12ประตูครับลูกต่างประตูเสียเนี่ยลบ3ลูกและนี่ครับเขามี11แต้มก็ตามเจ้าบ้านอยู่6แต้มด้วยกันนะครับและนี่ครับอยู่อันดับ15ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับก็ถือว่าอันดับเนี่ยค่อนข้างห่างกันประมาณ2เท่าตัวกันเลยทีเดียวครับและถือว่าเขาอยู่ในโซนพื้นที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นักเลยวิเคราะห์กันเลยครับเราเล่นไป9เกมเท่ากันทำได้9ประตูเฉลี่ยแล้วนะครับมีเกมรับประตู แต่ว่าเสียไปถึง 12 ประตูนั้นนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับก็เสียเกมรับประตูกว่าๆนะครับก็ถือว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแก้ไขและปรับปรุงนะครับเกมรุกก็ถือว่าอาจจะต้องพัฒนาได้ดีกว่านี้อีกนะครับต่อไปครับเราดู Head to Head สถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับ Head to Head สถิติการพบเจอกันนะครับ5นัดหลังสุดลงการครับซันเดอร์แลนด์ครับเก็บชนะได้1นะครับพ่ายแพ้ไปถึง4เกมให้กับเอเวอร์ตันนะครับนาเซอร์เปิดมานะครับเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์ไป 3-0 ในเกมนะครับเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่เปิดบ้านกดซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ในเกมนะครับเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่บุกมาถล่มซันเดอร์แลนด์ไป3-0ครับ3นัดหลังสุดรวมกันนะครับเอเวอร์ตันเก็บชนะได้3นัดรวดเลยนะครับและสามารถเก็บ clean sheet จากซันเดอร์แลนด์ได้ด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับงานนี้ครับดูแล้วครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยน่าจะแพ้ทางเอเวอร์ตันสุดๆเลยนะครับส่วนการผ่านแฮนดิแคปกำแพงสำหรับทีมพระเอกนั้นนะครับก็สามารถเข้าวินได้5เกมติด5เกมรวดเลยนะครับถือว่าสถิตินี้ค่อนข้างดีจัดเลยส่วน over under นะครับในช่วง full time เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ5เกมจบ over ได้4เกมนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีสำหรับพี่ๆที่ชอบ over นะครับส่วนช่วง half time เนี่ยจบ over ได้4เกมนะครับตลอดการลงเล่น5เกมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเช่นเดียวกันเฉลี่ยแล้วนะครับสถิติของทั้งคู่เมื่อปะทะกันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับสำหรับฝ่ายพระเอกและสำหรับสายที่ชอบ over นะครับต่อไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อครับฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ครับ5นัดหลังสุดฤดูกาลครับเก็บชนะได้3เสมอไป1พ่ายแพ้ไป1นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่เขาทำได้ดีมากเลยนะครับคือบุกไปเชือดนะครับเชลซี2-1ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะครับเกมนะครับเป็นเกมที่เปิดบ้านกดวูฟแฮมตัน 2-0 เกมครับเป็นเกมที่เขาพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-0ครับ3นัดหลังสุดฤดูกาลนี้ครับเขาพ่ายแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นและเก็บชนะได้2นัดติด2นัดรวดเลยนะครับและเขานะครับสามารถผ่านได้กับกำแพงที่ตั้งขึ้นมานะครับหรือเข้าวินได้4เกมจากการลงเล่น5เกมหลังสุดในฤดูกาลนะครับถือว่าสถิตินี้ค่อนข้างดีส่วน over under นะครับในช่วง full time เฉลี่ยแล้วนะครับ5เกมจบ over ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและช่วง half time นะครับเฉลี่ยนะครับเขาจบ over ได้4เกมจากการลงเล่น5เกมนะครับนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นสถิติที่ดีสุดแล้วนะครับสำหรับฝั่งซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านนะครับในช่วง over half time นะครับหรือไม่ก็การผ่านแฮนดิแคปกำแพงของเขาครับต่อไปครับเราดูฟากฝั่งของทีมเยือนกันต่อครับฟากฝั่งทีมเยือนนะครับเอเวอร์ตันนะครับ5เกมนี้เก็บชนะได้แค่เกมเดียวเสมอไป1พ่ายแพ้ไปถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยมันค่อนข้างแย่ด้วยซ้ำอย่างเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เขาพ่ายแพ้กับสเปอร์นะครับ 3-0 เกมครับเป็นเกมที่เขาพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 2-0 เกมครับเป็นเกมที่เขาเปิดบ้านเฉือนคริสตัลพาเลซนะครับ2-1 3นัดหลังสุดรวมกันนะครับเขาพ่ายแพ้ไป2เกมติด2เกมรวดเลยนะครับและมีเกมก่อนนั้นที่สามารถเล่นในบ้านและเฉือนพาเลซได้นะครับเป็นเกมที่ชนะส่วนการผ่านที่กับกำแพงเขาเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ5เกมเข้าวินได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าสถิติค่อนข้างย่ำแย่ over under ในช่วง full time นะครับชินแล้วนะครับ5เกมนี้จบ over ได้เพียง2เกมเท่านั้นนะครับส่วนช่วง half time นี้5เกมนี้จบ over ได้4เกมช่วง half time นี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับสำหรับการจบ over ต่อไปครับเราดูแฮนดิแคปเปิดแฮนดิแคปไหลของคู่นี้กันแฮนดิแคปเปิดแฮนดิแคปไหลครับที่ตีจะขออนุญาตจิบยกขึ้นมารีวิวตัวนี้ครับแฮนดิแคปสำนักนี้ครับกำแพงเปิดมาที่ 0.00 นะครับและตอนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับเรทเจ้าบ้านครับเปิดมาที่ 1.02 และนะครับขยับไหลลงมาอยู่ที่ 0.94 นะครับเรททีมนี้ครับเปิดไปที่ 0.88 แล้วนะครับขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 0.98 นะครับแฮนดิแคปกำแพง 0.00 สำนักนี้ครับเรทค่อนข้างดูใกล้เคียงสูสีกันนะครับทางเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับส่วน1คูณ2สำนักครับเราดูกันครับเรทเจ้าบ้านเปิดที่ 2.69 แล้วนะครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเรทเสมอครับเปิดไปที่ 3.03 แล้วตอนนี้ครับขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 3.04 เรททีมนี้ครับเปิดไปที่ 2.50 แล้วตอนนี้ครับขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 2.63 นะครับ1คูณ2สำนักครับมองนะครับให้เจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าอัตราเรทเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับอยู่ที่ 2.2 จุดเท่ากันเลยนะครับแต่ว่ามีเรทเสมอเท่านั้นนะครับที่มีมากกว่าอยู่เล็กน้อยครับแต่โดยรวมครับภาพรวมตีมองว่าคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงเลยถ้าว่าเปรียบเทียบจากสำนักนี้แล้วนะครับที่ยกขึ้นมานะครับเปรียบเทียบรีวิวและจากนะครับสถิตินะครับที่ตีได้ยกขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้แล้วครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ line up คาดการณ์11ผู้เล่นจริงคู่นี้ครับที่ยกขึ้นมาครับฝั่งของซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านนะครับอาจจะมีผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับที่มากกว่านะครับทีมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฟิตไม่ค่อยพร้อมสมบูรณ์เทียบเท่ากับเอเวอร์ตันนะครับแต่ว่าอันดับตารางคะแนนครับที่ยกขึ้นมานะครับตัวเลขนั้นนะครับบอกได้ว่านะครับซันเดอร์แลนด์มีเกมรุกที่โอเคเกมรับที่ดีนะครับสามารถมี clean sheet ให้เห็นส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับเกมรุกก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยแย่กว่านะครับสถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าซันเดอร์แลนด์อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นนะครับของซันเดอร์แลนด์เองนะครับในช่วง 5 นัดนี้สามารถเก็บชนะได้ 3 เสมอไป 1พ่ายแพ้ไปแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งเอเวอร์ตันนะครับถือว่าฟอร์มย่ำแย่เก็บชนะได้ 1 เสมอ 1 และพ่ายแพ้ไปถึง 3 เลยและกับกำแพงที่เปิดขึ้นมา 0.00 ตัวนะครับเรทเจ้าบ้านทีมเยือนค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันนะครับรวมกระทั่ง1คูณ2เองก็เช่นเดียวกันนะครับมองว่าคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงแต่คู่นี้ครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าของซันเดอร์แลนด์ณปัจจุบันนี้ครับและค่ำคืนนี้เขาเล่นในบ้านโอกาสความได้เปรียบครับตีคิดว่าน่าจะเป็นของเขาครับกองเชียร์บรรยากาศต่างๆครับและตีคิดว่านะครับซันเดอร์แลนด์น่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บชนะได้นะครับอย่างน้อยก็2-1ครับและคู่นี้ครับตีคิดว่านะครับน่าจะจบ over ได้ในช่วง full time ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและพี่ๆคิดเห็นเช่นไรกับคู่นี้กันบ้างนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์แสดงความเห็นแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับในทุกๆวันนะครับตีจะมีการหยิบยกนะครับคู่โปรแกรมการแข่งขันนะครับคู่พิเศษคู่สำคัญนะครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังร่วมกันนะครับหากทุกท่านนะครับชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ครับก็สามารถนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปของตีน้อยคนนี้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันนี้ตีน้อยก็ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ